อ๋อสู้ๆ
เท่าที่ผมจำได้นะ
อ๋อ
หลังจากนั้นภาพก็ตัดไป
สู้ๆ มาแล้วสีเหลืองของเรานะครับ ขอความร่วมมือนะครับ
ตรง สีแต่ละคณะสี
ครองและครูโรงเรียนเซนต์ปอลหนองคาย ข้าพเจ้านางสาวชนินดาลีนาราช ในนามคณะกรรมการดำเนินงานการแข่งขันกีฬาภายใน โรงเรียนเซนต์ปอลหนองคาย ขอขอบพระคุณท่านนายกสมาคมเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในเซนต์ปอลเกม ประจำปีการศึกษา 2567 ณ วันนี้
ผู้บริหารสถานศึกษา นักกีฬา และผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในเซนต์ปอลเกม ประจำปีการศึกษา 2567 ในครั้งนี้ การแข่งขันกีฬาจัดว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ในการส่งเสริมสุขภาพพลานามัย ทั้งยังก่อให้เกิดความรัก ความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะ ตลอดจนฝึกนิสัยให้เรารู้จักความมีน้ำใจ มีระเบียบวินัย ความเสียสละ ความอดทน รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย คุณสมบัติเหล่านี้ล้วนทำให้คนเราอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข และสามารถ ดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข ข้าพเจ้าขอแสดงดีสืบไป และให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ แข็งแรง มีความคิดสุขุมรอบคอบในการปฏิบัติกิจกรรมครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี สมดังเจตนานี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดการแข่งขันกีฬาภายในเซนต์ปอลเกม
กีฬาวิ่งคบเพลิง เด็กหญิงพรเทควันโดจังหวัดเลย ประวัตินักกีฬาวิ่งคบเพลิง เด็กหญิงจิดาภาศิวัฒน์สกุลโชติศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเซนต์ปอลหนองคาย บิดาชื่อนายชินดนัยศิวัฒน์สกุลโชติมารดาชื่อนางสาวกัญญารัตน์อุทิริศ ประวัตินักกีฬา รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งอีสานพรีเมียร์เทควันโดไดโนแชมเปี้ยนชิพขอนแก่น รองชนะเลิศอันดับหนึ่งมหกรรมกีฬา นะครับพิธีเปิดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีเซนต์ปอลเกมประจำปี2567ได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วครับ จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่1ถึง4ที่โรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่5ถึงมัธยมศึกษาปีที่2ที่โรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์ โรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์ เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลโรงเรียนเมืองเพชรบูรณ์ เป็นนักกีฬาแข่งขันลีลาศโรงเรียนเพชรพิทยาคม เป็นนักกีฬาแข่งขันแอโรบิกโรงเรียนเพชรพิทยาคม เป็นหัวหน้าทีมสตาฟกองเชียร์วิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ ปัจจุบันเป็นครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ที่โรงเรียนเซนต์ปอลหนองคายครับ
นักกีฬาทั้งหลาย ปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า นางสาวดารุณีชาเชี่ยว ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอประกาศตนณที่นี้ว่า
ขอประกาศตนณที่นี้ว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
คือนักกีฬาสมัครเล่น
คือนักกีฬาสมัครเล่น
จะแข่งขันกีฬาอย่างเต็มความสามารถ
แข่งขันกีฬาอย่าง ความสามารถ
รู้แพ้
รู้แพ้
รู้ชนะ
รู้ชนะ
รู้อภัย
รู้อภัย
ด้วยน้ำใจเป็นนักกีฬาอย่างแท้จริง
ด้วยน้ำใจเป็นนักกีฬาอย่างแท้จริง ให้รู้หน่อยเด็กเซนต์ปอลมีพลังยังไง เอาเลย เอาเฮ้ย ดีมาก ไปเลย เยี่ยมมากครับน้องอนุบาลทุกคนเลย นะครับ ออกไปด้วยยิ้มไปด้วยมีความสุขนะครับ ทุกคนคุณครูก็ยังขยับเลยนะครับ
กินแล้วก็นอนมันทอนทำให้อ่อนเพลียเลยมีไอเดียมาออกแรงสักวันสักวันชวนเธอมาโดดโยกย้ายออกไปด้วยกันเผาผลาญไขมันทิ้งไป ออกกำลังกายให้สุขภาพดี กินเรามากินเลือกกินแต่ของดีดื่มน้ำเยอะๆวันละ8 9 10เรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวันออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดีออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดีอาหารดี ดื่มน้ำสิ มาเต้นสิ
เพื่อสุขภาพของเราครับ
ดีดีดีพวกเราสุขภาพดีเรามาดื่มดื่มนมมีโปรตีนรู้ไหมคาร์โบไฮเดรตไขมัน
เอ้า
ออกกำลังกายให้สุขภาพดี กินเรามากินเลือกกินแต่ของแก้วสิเรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวันออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดีออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดีอาหารดี ดื่มน้ำสิ มาเต้นสิ ดีดีดีพวกเราสุขภาพดี
อ๋อสุดยอดมากเลยครับเสียงปรบมือเลยครับ ท่านผู้ปกครองนะครับและแขกผู้เกียรติก็จะได้เห็นความงดงามและความสามารถนะครับของขบวนพาเหรดของโรงเรียนเซนต์ปอลหนองคายนะครับ เดินผ่านท่านเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะชมมุมสวยๆให้มาอยู่ที่เต็นท์อำนวยการ
บริเวณเต็นท์ของเรา
ถ่ายภาพได้สวยๆเลยนะครับ
จะมีการโชว์บริเวณหน้าประลัมพิธีด้วยครับ
หน้าประรำพิธีด้วยนะครับ
ครับ ป้ายห่างๆกันนิดนึงลูก
นะครับ ผู้ถือป้ายนะครับ
ป้ายแรกออกไปก่อน
เป็น leader สีเขียว2คนนะครับ คือ พี่อิ่มเอมครับน้องยาริศนะครับเด็กหญิงณชาริยาและเด็กหญิงปิยฉัตรนะครับพัชรพลนะครับ ธนากรนะครับ ของโรงเรียนเซนต์ปอลหนองคายเด็กหญิงพักรินนะครับ พี่รินของเรานะครับ มาในชุดสี แดงนะครับ สีที่ของโรงเรียนขาวแดงขาวแดงเซนต์ปอลนะครับขาวแดง สีเต็มก็มีทั้งเด็กนะครับและผู้ใหญ่นะครับเป็นโรงเรียน ของประถมและมัธยมต้นนะครับ มาแล้วครับขบวนความน่ารักครับระดับประถมวัยนะครับ
มาแล้ว
คนถือป้ายนะครับ น้องผมจำไม่ได้นะเพราะว่าสวยขึ้นนะครับ น้องทีนะครับกับน้องลินนะครับ ในขบวนประถมวัยนะครับ แล้วก็กองเชียร์คณะเชียร์ลีดเดอร์นะครับ ตามมาด้วยสีเขียวน่ารักแหม คนถือป้ายคือน้องทับทิมนะครับ
ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับอนุบาลนะครับ
คุณนนท์แอบเก็บไว้ครับ แล้วก็จะได้อยู่ถึง 9 โมง
ถึง9 โมง ถึง9โมงครับแบตเตอรี่ใช้ไปถึง9โมงครับสำหรับปฐมวัย
ถือป้ายสีม่วงคือน้องเสือน้อย ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นมีใส่รองเท้าฟุตบอลด้วยครับเพราะวันนี้ปีนี้มีฟุตบอล
ครับ
สีเหลืองครับน้องไอรีนนะครับ แต่งชุดสวยเลยนะครับ ดรัมเมเยอร์นะสีน้ำเต็มเลยนะครับ ทีนี้อาหารปลาก็สนุกสนาน เยอะแยะเลยนะครับ
ใช่ครับ
เอามา
โชว์คันช้าครับเซนปอน
ผ่านการซักซ้อมมาอย่างดีนะครับไม่ได้ทำกันง่ายๆครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ
ครับ ครับ
สุดยอดเลยครับ นี่ การรวมถึง ข้อคิดนะครับ ในขบวน
ลูกเดินผ่านประธานก็หันมายิ้มแย้มให้ประธาน
ใช่ครับดรัมเมเยอร์ขบวนผ่านประธานหันขวาหน่อยลูกหันขวายิ้มให้ผู้ปกครอง
มาหาประธานหน่อยประธานอยากเห็นหน้า
ครับ นั่นครับ
หันไปหน้ามาสวย
คุณพ่อคุณแม่ของเราอยู่ที่เต็นท์
ใช่เลย
มาด้วยขบวนรถนะครับ รักชาติความสัตย์ครับเป็นเซนต์ปอลนะครับรักชาติ รู้รัก นะครับ รถขบวนเชียร์ลีดเดอร์ครั้งนี้ครูออกแรงใช่ครับออกแรงวัยรุ่นนะครับเดินก็จากที่เปิดเลยครับ เปิดโอ้โหเต้น ถ่ายทอดระบบมาการศึกษา ชาติครับนี่ครับ ปิด เป็นต่างๆ ผู้ปกครองนะครับเดินไปเลยทักทายยิ้มส่งยิ้มครับแล้วก็เดินผ่านไปใน ใช้เรเดอร์ รถกวาดรถโลกนะครับเป็นน้ำใจนักกีฬานะครับเกียรติวัฒน์นะครับ มีความน่ารักแบบเซนต์ปอนะครับใครว่าไม่น่ารักเราว่าน่ารักนะครับ
เขาเป็นลูกเรา
ใช่ครับเราถึงเวลาเข้มแข็งเราเข้มแข็งครับถึงเวลาเราอ่อนโยนเราอ่อนโยนนะครับ
ดูว่าสีม่วงจะโชว์ยังไง
มานะครับ ขยับดรัมเมเยอร์มันนิดนึงก็สวยนะครับมาอยู่ตรงกลางนิดนึงออกกลับไปแล้วอ๋อมันจะมีโอ้ผมก็ไม่ทราบนะ
เขากะระยะไว้แล้ว เขากะไว้แล้ว
ชอบใจตรงไหนเสียงปรบมือได้เลยนะครับ
นี่
โอ้ย
ข้างในไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่อุปกรณ์กีฬา
อุปกรณ์กีฬาไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับขนม
อ๋อขนมครับเป็นเสบียงอ๋อเหนื่อยแล้วก็ต้องพักต้องดื่ม
ขนมทั้งนั้นเลยครับ
แล้วก็ขบวนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับรักโลกปลูกต้นไม้
มี ต้นไม้ด้วยนะครับ
เดินครับ
ครับ ต้นไม้พวกนี้ถ้าไม่มีที่ไว้ก็เอาไปวางไว้หลังรถครูก็ได้นะลูกเดี๋ยวครูจะเอาไปปลูกที่สวนต่อนะ
เพื่อรักโลกต่อไปนะครับรักโลกกันต่อไปนะครับ
ใช่
ขบวนรณรงค์เรื่องของประหยัดพลังงานนะครับต่างๆแยกขยะนะครับเพราะว่าโลกของเราก็
ครับ
พูดตรงๆก็กำลังย่ำแย่นะครับถ้าเราไม่ช่วยกันมันก็ไม่ดีขึ้นนะครับเราก็อยู่ในโลกใบนี้นะครับ
ครับ สีม่วงมา
มาต่อไปนะครับ
สี
สีชมพู
ชมพู
พิงค์นะครับนี่ sweet pink นะครับถือด้วยธงเด็ก
ถือธงนี่น่าคุ้นๆนะคนถือธงน่าคุ้นๆครับ
ครับผม คนผู้ถือธงนะครับเด็กชายเวทิตนะครับ
ครับ
ผู้ถือป้ายนะครับเด็กหญิงกวิศราและเด็กหญิงกมลรัตน์นะครับ
มาแล้ว
มาแล้วนะครับ
ชื่อของเขาคือมิคาเอลนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
นี่ครับตามคอนเซ็ปต์นะครับมาแล้วมาแล้วลูกจ้านะครับ โกโกวาเลยนะครับคอนเซ็ปต์สแตนมาแล้วครับ
และแล้วโกโกวาเขาก็กลับมาอีกครั้ง
ใช่ครับภาค2นะคร
ครับ โยนอีกแล้ว
โอ้ย ยอดเลยนะครับ
นี่มีการหันมายิ้มด้วย
น่ารักมากเลย
น่ารักน่ารัก
มีลูกน่ารักมาก
เดินผ่านประธานก็หันมายิ้มแย้มให้ประธานได้นะครับ
ครับส่งยิ้มได้ใส่แว่นด้วยโอ้โหน่ารักมากเลยตอนซ้อมไม่รู้นะโอ้โหชุด
โอ้โหตอนนี้ผมโฟกัสที่ชุดเอวลอยนี่แหละครับข้างในคือข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ ครับ
ครับโอ้โห เรื่องอะไรเรา
นี
นี่่อันนี้ไงนี่ FC คุณ FC
ใช่
น้องมังกรนะครับ
ใช่ครับมังกรแล้วผมก็รู้แล้วว่ามังกรมาในชุดไหนนะ
ครับ มาในขบวนนะครับ เป็นชุดหม้อห้องนะครับ
ครับ หม้อห้องมา
สวยงามนะครับ
นี
รักโลกรัก่ วิถีชีวิตแบบไทยๆนะครับน่าอยู่นะครับฝรั่งและชาวต่างชาติก็หลงไหลนะครับเข้ามาในประเทศไทยและขบวนนักกีฬาสีชมพู
ชมพูมาแล้ว
สีชมพูอ่อนหวานแต่ซ่อนความเข้มแข็งนะครับ ซ่อนความเข้มแข็งนั่นก็เลยเป็นสีชมพูดำแบ็คพิงค์นะครับนี่คอนเซ็ปต์ของเขานะครับ
ชมพูนี่เขา ก็
Squid Game
เมื่อวานนี้ก็สุดฤทธิ์เหมือนกันนะ
สุดฤทธิ์สุดฤทธิ์
ครับ
โอ้ทุกสีเลยครับผมเห็น อย่างว่านะครับลูกๆของเรา
ตามมาอีกสีสุดท้ายก็คือ
สีเหลืองครับ
สีเหลืองนะครับ
Sunflower Yellow นะครับ
ถือป้ายมาโดยพี่รีบอลนะครับพี่รีบอล
พี่ธงครับผมเด็กชายอดิเทพนะครับพี่รีบอลนะครับ และถือป้ายโดยเด็กหญิง
มาแล้ว
โอ้แล้วมีถือป้ายดรัมเมเยอร์ด้วยนะครับผมก็จำไม่ได้นะครับว่าใครนะครับ
ครับ
สวยมากเลยครับ ธงขยับอีกหน่อยนึงลูกธงขยับธงขยับอีกลูกธงขยับอีกเดินเดินธงเดินธงเดินป้ายเดินครับ
ขยับมา
เดี๋ยวให้ดรัมเมเยอร์ขยับอีกนิดนึง
โชว์บริเวณหน้าประธานหน่อยครับ
โอเคครับพี่ก้ามปูขยับหน่อย
ครับ
พี่มินขยับนิดนึงลูก ให้ป้ายเลยไปนิดนึงครับผม ส่งยิ้มหวานแล้วจากไปนะครับ
ยิ้มด้วยนะครับยิ้มด้วยยิ้มด้วย
เพราะตอนนี้เป็นเวทีของดรัมเมเยอร์
ใช่แล้ว
เอาใหม่ได้นะครับเอาใหม่ได้เริ่มใหม่ได้นะครับ
ความสามารถนะพี่ก้ามปูใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วพี่มิวสิกนะครับพี่มิวสิก
ไม่น่าเชื่อว่าตอนใส่ชุดนักเรียนนี่เป็นเด็กเรียบร้อยนะกล้าแสดงออกนะ
พี่มิวสิกก็เก่งนะครับ
ตอนนี้เขาควงคทาครับ
ครับ
หลังจากที่ซ้อมมานับ20 ปีนะครับ โยนขึ้นไป
โอ้
เอาอีกรอบนึง
นะครับความถ่วง
โยนอีก
นี
เขาจะโยนจนกว่าไม้จะหลุดครับ
่ คุณนี่ก็อารมณ์ดีนะคุณนะ ลูกของเรานะครับ นี
นี่มีอม
นะครับสุดยอดเสียงปรบมือได้เลยนะครับ นี่สวยงามน่ารักนะครับทุกคนเลยนะครับ
นี่
จริงพี่ก้ามปูนี่ก็มีความสามารถหลายด้านนะครับ
ครับ เรียนศิลปะ
ศิลปะวาดรูปนี่ก็ชนะ นะครับ
ลูกศิษย์ครูโผนี่เอง
ครับผม ระดับจังหวัดนี่
ครับ
สบายๆเลยครับ
ครับ
ลุ้นระดับประเทศนะครับ
ก้ามปูนะ
โอ้ยเนี่ยครับน้องเก่งครับ
เราจะควงไปเรื่อยๆครับ ควงไปเรื่อยๆครับจนกว่าผู้ชมจะเบื่อครับเอาฟาดหัวนะครับ
แล้วก็ลองพื้นนะครับ
ครับ มาแล้ว
โอ้ เป็น performance ที่เด็กๆคิดกันมาเองเลยนะครับ
ครับ แต่เมื่อวานนี้เขาซ้อมพลิ้วกว่านี้นะวันนี้อาจจะติดกระโปรงหน่อยนะ
แต่ก็ยังพลิ้วอยู่นะครับยังโฟลว์อยู่โอ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
้ ไม่ได้สวยอย่างเดียวเก่งด้วยนะครับนี่ครับเซนต์ปอลหนองคาย
ตอนนี้ น้องๆน้องๆทำหน้างงนะน้องๆกำลัง พี่ทำได้ยังไงเนี่ย
ครับดรัมเมเยอร์ก็คือผู้นำนะครับผู้นำของขบวนพาเหรดนะครับ
ครับ คุณโตก็สะกดไปที่ความ
ก็ไหว
เคลื่อนไหวของไม้คทาครับคุณโตก็ลุ้นนะครับลุ้นไปด้วยนะครับ
ครับ
คุณครูก็ลุ้นไปด้วยนะครับ
กีฬาของเรานะครับดีบ้างเสียบ้างแต่ว่าจริงๆก็ เขาก็ได้เรียนรู้นะแต่นี้ก็ถือว่าดีนะครับ
ครับ เด็กๆคิดกันเองทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ ใช่ครับเชียร์ลีดเดอร์นะตามมาด้วยคณะเชียร์ลีดเดอร์นะครับส่งยิ้มได้นะครับให้คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่เต็นท์อำนวยการได้และขบวนนักกีฬาในทีมสีเหลืองโอ้มีผ้าคาดหัวด้วยนะครับ
ครับ เหลืองมาแล้วมีผ้า
มีกิมมิคนะครับ
คาดหัว
ต่อต้านยาเสพติดนะครับ
แล้วก็มีมวลบุหรี่เดินได้นะครับครับ
อเล็กนะครับ บางคนเขาไม่อยากให้บอกชื่อเขา
ครับ เขาก็รู้จักเลือกคนนะครับ
ครับ เป็นอเล็กกับ อินดี้ไม่ใช่ออดี้
อิน ไม่ใช่ อเล็กกับออดี้นะครับออดี้ครับแข่งไก่ชนนะครับ
เข้าใจเรื่องคน ออดี้ไก่ชนนะครับ แล้วก็ขบวนเขียวนะครับ แล้วแต่ละคณะสีนะ ชมพูอยู่ทางซ้ายนะครับโอ้ยเขียวของพระพิธีนะครับ ดูให้นะ
ชมพูเขียวชมพูชมพูเขียว โอ้มาแล้วโอ้มาแล้วโอ้มาแล้ว ครับโอ้มาแล้ว เหมือน กับ ปลาหางนกยูงกำลังวิ่งไล่อาหารปลาดุกอยู่นะครับ ครับ
เหมือนเป็นปลาสวายเลยนะโอ้โหก็ดูเดือดครับขณะนี้ครับประชาสัมพันธ์นะครับนักกีฬา
ครับ
นักกรีฑานะครับทุกสีนะครับ
ครับทุกคนครับ
รายการแรกคือวิ่ง50 เมตร
ครับ ในการเขาวิ่งได้นะครับ ออกมาแล้ว
อ๋อนะครับม.2 หญิง
ม.2 หญิง
ม .2 หญิง
เหลืองชมพูเขียวม่วง
เหลืองหรือชมพูเหลืองหรือชมพูกับกรรมการเชียร์เป็นพิเศษครับกรรมการเชียร์เป็นพิเศษเหลืองหรือชมพูเหลืองหรือชมพูเขียวเขียว
วันนี้มาทำอะไรคะเนี่ย
กีฬาสีค่ะ ไปเป็น leader ค่ะ
เป็นหัวหน้าหลีดสีอะไรคะ สีเขียวเหรอคะ สโลแกนสีเขียวว่ายังไงคะ เย้ สุดจัดก็คือสีเขียวนี่แหละเนี่ย กองเชียร์สีอะไรคะเนี่ย
สีม่วงค่ะ
สโลแกนสีม่วงว่ายังไงคะ
Victory Violet ค่ะ
โอ้สีนี้มีแจกไอติมด้วยนะคะเอาพิจารณาการจากไหนคะไอติมน่ะ มีของครูด้วย
พร้อมครับมาเลยครับพร้อมแล้วมาเลยครับ ครูจะทำการคัดเลือกนักกีฬาโดยการท่องสูตรคูณนะครับ ท่อง1 2ได้ก็จะได้ลงแข่งนะครับ
จับมือต่อไปเลยครับ
ครับ5 คนก็ได้ครับ ฝั่งละคนก็ได้ครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ก็ สนุกมากแล้วก็เหนื่อยมากเลย
จริงเหรอวันนี้ได้ทำอะไรบ้าง
เต้นค่ะ
เหรอเป็นเชียร์ลีดเดอร์สีอะไรคะ
สีเขียว
ได้รางวัลที่เท่าไหร่ โอ้ดีใจด้วยเย้
ให้เด็กได้มีการแสดงออกค่ะ
ประตูด้านหลังครับ
วันนี้น้องได้ทำอะไรบ้างคะวันนี้
น้องเป็นนักกีฬาค่ะส่วนพี่สาวเป็นดรัมเมเยอร์
อ๋อโอเค
ดีใจค่ะเด็กทุกคนมีความสุขในวันเด็ก
โอเคขอบคุณมากค่ะ วันนี้กิจกรรมสนุกไหม
สนุก
ได้ทำอะไรบ้างวันนี้น่ะ
วันนี้เชียร์กีฬาสีเต็มเลยครูแล้วก็ไปวิ่ง
จริงเหรอโอเค
กีฬาสีโรงเรียนเซนต์ปอล
ค่ะ หนูทำอะไรบ้างคะวันนี้
เป็นกองเชียร์แล้วก็วิ่งผลัด
โอ้วิ่งผลัดด้วยวิ่งไปหรือยังคะ วิ่งไปหรือยังอ๋อยังไม่ได้วิ่งโอเค บ๊ายบาย